ผมชื่อนายแพทย์ชัชพลเกียรติขจรธาดานะครับจบหมอจากจุฬาแล้วก็ต่อมาเป็นอาจารย์แพทย์ศิริราชแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยคือทำงานเขียนครับเขียนหนังสือ ส่วนตัวโดยผมเนี่ยผมไม่ได้ plan ไม่เคยวางแผนเลยว่า จะเลิกทำหมอหรือว่าเบื่อวิชาหมอแล้วไม่เขียนหนังสือแต่ว่าชีวิตเนี่ยมันคล้ายๆจับพลัดจับผลูมาพอเขียนหนังสือเสร็จปุ๊บมีคนตามอ่านเราก็อยากจะทำต่อพอทำต่อเสร็จมันก็ยังเริ่มงานไม่ได้เกิดไปอ่านหนังสือทางด้านแนวที่เรียกว่า Pop Science ก็คือวิทยาศาสตร์สำหรับคนทั่วไปเนี่ยแล้วเกิดติดใจแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะให้มีอย่างนี้ในตลาดหนังสือเมืองไทยบ้างก็เลยกลับมาเขียนหนังสือคือหนังสือที่ผมเขียนมันเป็นแนวหนังสือความรู้เป็นหนังสือวิทยาศาสตร์เราก็เลยเขียนลักษณะการที่เป็นลักษณะเป็นการเล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ให้เป็นให้มีเรื่องราวให้มีการเปิดฉากมีเรื่องราวดำเนินไปและนำไปสู่ข้อสรุปซึ่งมันทำให้น่าน่าติดตามมากขึ้นหนังสือผมทุกเล่มเนี่ยมันจะเกี่ยวเป็นวิชาชีววิทยาซึ่งจริงๆก็จะเป็นชีววิทยาที่ค่อนมาทางการแพทย์จะอธิบายในแง่ว่าทำไมร่างกายเราถึงได้เป็นอย่างที่เป็นโดยโดยยึดหลักทฤษฎีวิวัฒนาการหมายความว่าร่างกายที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ ทีนี้จะเข้าใจร่างกายวันนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ของร่างกาย ทำไมวัยรุ่นถึงอยากมีแฟนใช่ไหมครับถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตนะอย่างเช่นย้อนกลับไปเมื่อสักหลายร้อยปีที่แล้วเจ้าหญิงจะแต่งงานเนี่ยอายุประมาณ สิบสองถึงสิบห้า โลกสังคมทุกวันนี้เนี่ยมันซับซ้อนเราต้องเรียนหนังสือยาวชีววิทยากับสิ่งแวดล้อมของเราทุกวันนี้มันยังมีความขัดกันอยู่เพราะฉะนั้นพอเขาอายุ สิบสอง สิบสามเนี่ยเป็นวัยรุ่นเนี่ยแรงขับจากภายในแล้วที่จะอยากจะมีแฟนสนใจเพศตรงข้าม ก็อันนี้เข้าใจผ่านวิวัฒนาการครับคำถามว่าทำไมเด็กถึงได้ไม่ชอบอ่านหนังสือใช่ไหมคือคือหลักๆถ้าอธิบายแบบวิทยาศาสตร์เลยนะก็คือมนุษย์เนี่ยการอ่านหนังสือไม่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เหมือนการว่ายน้ำต้องฝึกแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีสื่ออื่นเยอะมากที่น่าสนใจกว่าทำให้ความอยากอ่านหนังสือเนี่ยมันมันคล้ายๆกับว่าต้องฝืนมากมากกว่าเดิมถ้าให้เลือกหนังสือเล่มโปรดของผมเลยนะครับผมอาจจะเลือกหนังสือชื่อว่า In Search of Memory เขียนโดยนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลคนหนึ่งต้องบอกว่าแต่เดิมเนี่ยผมเป็นคนชอบชอบอ่านหนังสือแล้วก็รักการอ่านหนังสือมากช่วงแรกๆที่เขียนหนังสือก็มีความรู้สึกว่าใช้เวลาเยอะทำให้เราอ่านหนังสือได้น้อยลงแต่ขณะเดียวกันการเขียนมันก็มีประโยชน์ ก็คือทำให้เราคล้ายๆเราได้เรียบเรียงข้อมูลใหม่จากหลายๆแหล่งที่เราอ่านมาเราได้มานั่งคิดตรึกตรองกับมันและทุกวันนี้ต้องบอกว่าเราก็เริ่มรักงานเขียนมากขึ้นเรื่อยๆตอนที่เราเห็นหนังสือครั้งแรกของเราเนี่ยวางตลาดมันมีสองอารมณ์ปนกันอยู่อันแรกคือเราภูมิใจว่าเราทำจนเสร็จจนได้เพราะว่าแต่เดิมเรามีความรู้สึกว่าเรารู้ว่ากว่าจะทำถึงวันนี้เนี่ยเราใช้เวลานานมากในการเรียนรู้แต่อย่างที่สองในความรู้สึกอีกแวบหนึ่งก็คือมีความรู้สึกว่าโหเป็นการลงทุนที่อาจจะคล้ายๆกับว่าอาจจะเหนื่อยเปล่าเพราะว่าหนังสือตอนที่ออกมาตอนแรกเนี่ยทุกคนที่เห็นจะบอกโอ้ตัวหนังสือเยอะมากแบบรูปน้อยแล้วก็หนังสือใหญ่มากหนามากแล้วก็ คือก็คิดว่าเป็นหนังสือที่คนอาจจะไม่สนใจก็ตอนนี้เนี่ยผมออกมาสี่เล่มแล้วอย่างที่บอกก็มีเรื่องเล่าจากร่างกายเหตุผลของธรรมชาติแล้วก็อีกสองเล่มคือห้าร้อยล้านปีของความรักเล่มหนึ่งและก็เล่มสองเล่มแรกเนี่ยมันเหมือนกับปูพื้นทฤษฎีวิวัฒนาการแล้วก็อธิบายในแง่ของสุขภาพนิดหน่อย ว่าทำไมถึงได้เป็นอย่างที่เป็นเช่นผมอธิบายว่าทำไมความเครียดมันทำให้คนป่วยได้ซึ่งมันเป็นนามธรรมแต่มีผลกับรูปธรรมให้ป่วยได้ พอเล่มสองเหตุผลของธรรมชาติเนี่ยผมจะเล่าในแง่แบบให้เห็นว่าในแง่วิชาฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงแต่พวกนี้ผมก็จะเล่าผ่านผ่านการตั้งคำถามง่ายๆเช่นทำไมเวลา เอ่อเวลาคนท้องถึงต้องแพ้ท้องหรือว่าทำไมเวลากินเรามีไข้เราถึงอยากเราถึงเบื่ออาหาร พอเล่มสามสี่มันจะเน้นเน้นในแง่ของสมองกับพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรักเรื่องความโกรธแค้นความชิงชังแต่เราเข้าใจผ่านทฤษฎีวิวัฒนาการว่าทำไมเราถึงได้รักทำไมช่วงโปรโมชั่นถึงได้ลุ่มหลงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะผูกให้เห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับ การติดการพนันติดเกมเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงเพราะสมองในในกลไกสมองเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันเรื่องความรักเรื่องของการติดการพนันทั้งหลายแหละรวมถึงยาติดเสพติดด้วยก็คือผมตั้งเพจชื่อชื่อว่าชัชพลบุ๊กเขียนติดกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังใช้อันนี้เป็นแหล่ง แหล่งหลักในการติดต่อครับ